Tante และ tente สองคำนี้ออกเสียงเหมือนกันแต่ความหมายไม่เหมือนกันนะคะ เรามาเริ่มดูจากคำแรกกันค่ะคำว่า tante คำนี้นะคะ จะแปลว่าคุณป้าหรือว่าคุณนานั่นเองค่ะ เป็นคำนามเพศหญิงตามเพศของบุคคลนะคะ ยกตัวอย่างการใช้เช่น c'est ma tante c'est ma tante นี่คือคุณป้าหรือว่าคุณน้าของฉันค่ะ ส่วน tente คำที่สองนะคะคำว่า tente คำนี้จะแปลว่าเต็นท์ค่ะ สะกดคล้ายๆกับภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ เราสามารถพูดได้ว่า c'est ma tente c'est ma tente นี่คือเต็นท์ของฉันนะคะ ออกเสียงเหมือนกันเลยค่ะ มาลองดูประโยคนี้กันค่ะ Ma tante dormait dans une tente cette nuit ก็คือจะแปลว่าคุณป้าหรือว่าคุณน้าของฉันนอนในเต็นท์นะคะ เมื่อคืนนี้นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าทั้งสองคำนี้ออกเสียงเหมือนกันเลยค่ะ ใครที่สนใจเรียนภาษาฝรั่งเศสเพิ่มเติมมาเริ่มเรียนกับโมได้นะคะ ตอนนี้โมมีหนังสือทั้งหมด 4 เล่มแล้วค่ะ เริ่มจากระดับพื้นฐานเลยค่ะ Merci à la prochaine.